นารวยนาโนแม็กใช้ดีจริงหรือเปล่ากับสวนยางผลผลิตเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่ามาดูกันคลิปนี้ครับผม นะครับกับ สวนยางที่จังหวัดบึงกาฬของเรา ตอนนี้นะครับแค่ สองสาม มีด นะครับก็ได้ผลผลิตเหมือนเรากรีดไป ห้าหก มีดเลยนะซึ่งปกติ ยางนะครับสวนนี้จะ ได้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณนะครับ ห้าหก หมื่น นะต้องใช้ระยะเวลาในการกรีดถึงหกครั้งนะครับแต่วันนี้ใช้ นาโนแม็กของเรานะใช้เวลาการกรีดแค่สองมีดถึงสามมีดเท่านั้นนะครับแต่ได้ผลผลิตเดือนละ ห้าหก หมื่นเลยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับกับการ นะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต นะของชาวเกษตรกรสวนยางของเรา นะครับถือว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้มาตรฐานแล้วก็ชี้ชัด ในส่วนของ สวนยางที่อยู่จังหวัดบึงกาฬของพวกเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะเก็บนะยางนี้ไปขาย นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับผลผลิตเนี่ยออกน้อยมากๆนะครับแต่ใช้ตัวนี้ไปแล้วผลผลิตออกเยอะ นะครับแล้วก็มีรายได้เยอะเพิ่มมากขึ้น นะครับซึ่งคุ้มค่า นะคุ้มราคามากๆกับนารวยนาโนแม็กของเรา
ยังมีพลัง
หลังจากนะครับที่เราได้ฉีดพ่นประมาณครั้งสองครั้งนะครับกับสวนยางที่จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้นะครับ มาติดตามผล นะครับสำหรับ แร่ธาตุนารวยนาโนแม็กของเรา ที่นำเข้าจากเกาหลี ปกติแล้วนะครับสวนยางสวนนี้ต้อง กรีดนะครับถึงหกรอบหรือว่าหกมีดนะครับถึงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปขาย แต่หลังจากที่ใช้ นาโนแม็กของเรา ตอนนี้แค่สองมีด นะครับเหมือนผลผลิต หกมีดเลยนะครับนี่คือผลผลิต ที่เรียกว่าเพิ่มขึ้น อย่างมากนะครับ ซึ่งเวลาที่ฉีดพ่นเราก็ฉีดพ่นตามลำต้น นะแล้วก็รอบลำต้นเลยนะครับ นะทุกต้น ที่เราฉีดนะผลผลิตตอนนี้ก็ถือว่า นะเป็นที่พอใจสำหรับชาวสวนยาง นะฮะ อันนี้ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะครับสำหรับ แร่ธาตุ นาโนแม็กของเรา โอ้โหเพิ่มผลผลิตได้เยอะมากๆกับสวนยางพารา ที่จังหวัดบึงกาฬของเรา นะครับซึ่งต้องใช้ นะกรวยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ปกติใช้ประมาณนี้ไม่พอ มันเต็มก่อนนะครับ ก็เลยต้องได้ใช้อันใหญ่ๆแบบนี้ในการ กรีด นะฮะสวนนี้เป็นสวนที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งจังหวัดบึงกาฬนี่ก็ขึ้นชื่อกับสวนยาง นะครับอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นพื้นที่อีสานนะครับที่มีสวนยางเยอะที่สุดแล้วก็มากที่สุด ตอนนี้นะครับก็ได้มาเปิดตลาดหรือว่ามาเจาะ กับกลุ่มเกษตรที่จังหวัดบึงกาฬของเรา ซึ่งนะครับเกษตรกร ประทับใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามผลหรือว่าติดตาม นะคลิปต่อไปว่านาโนแมกของเราจะช่วยเกษตรกรในเรื่องไหนบ้าง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ